โนมาแล้วพ่อเยี่ยมบิดาโน
เอ้ยบิดา
โนพ่อเยี่ยมบิดาส่งสองสุบยามาทำไม
บิดา โปเออและบิดาตึงส่งส่งสุบยามาทำเลย
ทำไมพ่อส่งทำไมส่งสองสูบยามาทำไม
โอ้โปเออส่งทำเมยส่งส่งสุบยาส่งมาทำเมย
และตามีอยู่หลายตัว
เอ้ยลายตัว
และโนมีอยู่หลายตัว
ลายตัว
ให้ซี่นายหัวมาทำไร
เอ้ยมีลายตัวไอ้สีนายหัวมาทำเลย
โอ้เป็นซี่อยู่หน้าไม่พอยืนอยู่หน้าไม่สูบไรไม่ได้พอให้มา
เอ้ยอยู่หน้ามือสูบไม่ได้แต่นายมา
และโนรางวัลนายหนูพอเยี่ยมรางวัลนายหนูเสียวให้ลูกคู่เสียดีว่า
นายนู่ เอ้ยนายนู่เอาไงลูกกูเสียดีว่า
พ่อเอ้ยเสียดีว่าเอาให้ลูกคู่เสียดีว่า
โอ้ เอ้ยแล้วไงนู่เอาไงลูกกูเสียดีว่า
แล้วพอเยี่ยมไม่เรียมเตรียมสูบยาแล้วสิเปลี่ยนก่อนบรรณาทนง โอ้ตามเวลาพอสมควร โอ้แล้วว่า โอ้ รักนาน้องงาม โอ้งามเอ่ยงามเอ่ย โอว่าสีเอ่ยสีโต แลตาสีเอ่ยมาสีโต ไม่ลาโพเอ้ยมันใบบัง
แลตาที่เอ้ยสีโต ไม่ราโพมันเบยบางน้องเอ้ยราโพเบยบางแลนุ่งไม่ราโพหน้ามันเบยบางแลสีเอ้ยนามาสีโตไม่ราโพหน้ามันเบยบาง
ไม่ลาโพ โนมันใบบั ง เอ๊ะสักทีคนลาวที่จะทำว่ามา
แลทำว่ามา
ไอ้ทำมาแน่ทำมา
โอมาแล้วมา
ไอ้นั่นแม่ก็กามา
แล้วเมกมา
พี่น้องก็กามา
พี่น้องก็มา
นี่เป็นซี่ก็มาแต่คืนนี้ไม่ดัง
โอมาแล้วเว้ย เออไม่ต้องนาง
มาแล้วทำว่าซี
ทำวาส
ไอ้ทำเน่ทำซี
ี นั่นมาทำส
นี่แหละสองสองสี่สองสองสี่สี่สองสอง
ี เออสองสองสี่ ออกแล้ว
เอากระเราบอกลาวเลย
เออออกแค่นี้แหละ
สี่สองสองออกแค่นี้นี่ออกลาวดิวันนี้ ไม่เหรอ รู้หรือว่าไม่แล้วลูกบ้า รู้นะ โอ้ไม่ออกแล้วนะที่สองสองนะ แล้วก็เธอนั่นออกกระเทยแม่และคืนนี้ไม่ต้องเรียกไหม ไอ้ทำอันนี้ทำสี
ทำวาส
ทำอันีนี้ก็ทำสี
เออมาตามมาส
สีนั่นสีโต
ี สีโต
ไอ้เน่ทำสีโต
อะไรมาตามสีโต
ไอ้ทำว่าไม่ลาโพ
โอ้ไม่ราโพ
ไอ้ไม้เน่ลาโพ
เออไม่ราโพ
ไอ้ใบอันนี้ใบบังมันใบบัง
มันเบยบาง
ทำสีทำโตราโพ
ราโพ
ไอ้มันใบบัง
มันเบยบางน้องเออทำสีทำโต ไม่ราโพมันเบยบางน้องเออราโพเบยบางเลนูไม่ราโพดามันเบยบางเลทำสีโนมาทำโตไม่ราโพดามันเบยบาง
ไม่ลาโพ นะมันใบบังละน้อง พอออกมาตาหนุ่ยเออได้ออกมาทำปากมาอีกก็เออออกมาทำปากมาตาหนุ่ยมาทางเม็ดนั่นแหละ เฮ้ย ยังมันคนบาปบตางกันนะมึง นี่ไปลอกของพ่อเยี่ยมมาเท่าด้อยเร็วเดียว
อ๋อ ไม่เคยไม่ได้ไปโลก
ค่อยไม่ลอก
เคยไม่โลก
ได้มากันกี่คนนี่ โอ้เอาตาพันนี้นะนะคือชาวบางล่วงทุกคนนี่ยังไม่ใช่รู้จักที่ว่าเด็กโนราที่เคยเจอได้กันมั่งเอารายงานตัวทีละคน
สวัสดีค่ะ ชื่อออยค่ะ
หวัดดีค่ะครับชื่อไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพอลล่าค่ะ
เดี๋ยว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 มานี่ก่อนน้องพอลล่าพอลล่าเจออะไรนะ
ชื่อพอลล่าค่ะ เนี่ยโนโนรามาจากต่างประเทศ
มาจากต่างประเทศนี่นะมาอยู่นานเลย
ค่ะ มานานแล้วพี่
แต่เจียงก็ว่าที่พอลล่านี่เพราะอะไรนะคะโนล่า
พ่อนไม่เม็ด
โอ้พอลลานั่นเองพอลพอลลาพอลลาก็พอนพอนแช่นั่นเองนะคะ เอาต่อไป
หวัดดีครับชื่อโนราดาลูล่อครับ
ไอ้ไรนะไอ้ไรลาวนะไอ้ไรลาว
ดาลูล่อโนราแขก
โดลาแขกดาวลูลอ
ดาลูล่อ
เออไปหามาไปหาครูมาก่อน
ไอ้ตัวนี้เนี่ยตัววางระเบิด
อ๋อครูวันละ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องซื้อค่ะ
เจออะไรก็
อะ
อย่าแม่มกูเล่นกับมึงต้องโกงโกงหลงตำเจออะไรก็
ชื่อน้องซื้อไหม
ซื้ออะไรมึง
สึนามิอัน
ไปอะเราวิ่งใจอะ
คลาดเลย
คลาดได้ไรไก
คลาดสึนามิเลย
อย่าแหม่มกันซื้อนามิมาตัวแต่นั้นกูยกโยนเลยไม่เทน่ากลัวเลยเอายังอยู่คนหนึ่งไม่แนะนำตัวที่อะ
ไม่อยากแล่งเลยคืนนี้กินฟิชเชอร์แมนเฟรน <laughs> อืมปลัดพล ตุ้งหยิบเป็ดบอกอยู่นู้สวัสดีค่ะ ชื่อชื่อโดรา ยังไม่ตันบอก เปลวเปลว
ยันแหม่มกูเหี่ยวแตกปับบอดไป ไอ้ไรมึงอ่ะโนได้ไรอ่ะ
เกินเดี๋ยวเตะกันน้อยไปโดราเปลวเปล่าขี้ออกเลยนี่
โนได้ไรวะ
เปลวเปลว แน่จริงโดราเป็นสีแรงดิ
โนราเปลวเปล่ามันนั่นน่ะกานิสัยดีมากนะคะเด็กคนนี้เราที่ไปได้มาจากพระพรหมนะคะไปข้อมาจากพ่อแม่ก็มาเป็นลูกยกตอนนี้ก็มาอยู่เป็นซี่กันหลายปีแล้วนะคะที่เดินเตียนเรียบร้อยกิริยามารยาทไม่กระโตกกระตากเป็นกุลสตรีถูกกระเบียดนิ้วนะคะมาอยู่สองปีแล้วใครไม่เอา ไม่แต่เอาทำไรนี่มึงไอ้เปลวเปล่าเออมือเดินกับมึงแล่แต่นั้น ร้องเพลงเป็นมั้งไม้อัน
ถ้าเรื่องเพลงกัน
ปันเปลือปันนั้นนั้น
ฝีมือเลย
ฝีมือก็คืนนี้ในในในเคยตีกวางเพลงยีเปลวเปล่าในตบมือเลยที่
ให้กูยี่สิบไก่ตบว้ายดัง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 เราอยากฟังเลย
นี่กูสงสัยนี่นะ สงสัยอีกอย่างนี้สั่งกับโกจงไปว่านี่ เล่งเล่งกว่าโกจงไปนะ มันไหนอ่ะแกไม่บายเหมือนเลย มันไม่ใช่ยอบ เดี๋ยวกูสัมผัสเป็นการส่วนตัวที่ไหนอ่ะ เวลานั้นมึงอยู่ปันปนันไม่นึง
ดูสิเหรอ
เฮ้ย
ลงไปเลยดูว่าเอง
ว่าเองว่าปันเพื่อ
หมดโตโมตุดชมได้หรือว่าฝีมือกับตาย
ว่าเป็นเป้
เพ่
นายชมคนที่เอาชมดิ
อยู่ดีๆเพ่นะคะ เรียบร้อยนี่ใจดีต่างเพ่ช่วยช่วยต่างเพ่นะคะแม่ <laughs> น่ารักเพ่
อันมึงว่าชมเร็ว
เอาชมแล้ว
มึงมึงแลกเขาอินอีเปลวเปล่า ก็วายวากร้อนนู้เขาตบมือแล้ว ใส่เพลงอะไร
ควักตนเลย
อย่าเอามาควักแต่มาเตรียมจงกล้าเร็วไม่ต้องเอามาควักเดียวกับมันมาถึงบ้านเราแล้วไม่ต้องตกใจ
เกือบสึนามิมา
แต่
คนตกแม่โอ้
แต่ขึ้นไปร่ำทีเอาลึกนะคะส่งเกือบสึนามิมาจริงๆไม่ว่าคนตกแกตาย
โดราแม่โอ้ยแม่ เอื้อซึกๆนี่โดราหักน้ำย่อยสักเดือก
พอมาบ้านเราคิดว่าเองไปนู่นตกปลือแกว่าพึ่งแรงมาได้ต้องสามวันนี่นี่คืนนี้ตกลาวอ่ะไม่ความว่าแกนู่นตกทุกวันนะคะเอาว่างโนราเปลวเปล่าร้องเพลงนะ
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มากันแต่เช้าทั้งมองยาวกะเรียงมูซอเพื่อนชาวมองเขามีน้ำใจ เอาแค่รถมาให้เสมอพูดจริงจังทุกครั้งที่เจอฟังเสียงเธอฉันน่ารักจริงๆอ้ายโบเอาแค่รอมาฝาก อยากหาเธอได้กี่ ผักมีวิตามิน มาตอกี่ขอแพ้ โบเอาแค่รอเอามาฝาก อยากให้เธอแค่แด แก่ขอเธอจะแด แต่มอสีแค่รอ ลาลา ลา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  ลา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  ที่โรงเรียนฉันมีเมฆลอยปุยน้อยน้อยล่องลอยตามลมมีลมพัดไม่ต้องมีพัดลมน้ำค้างพรมเย็นช่ำยามเช้าเพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มากันแต่เช้าแต่หมู่เฮามีน้ำใสใจจริง โบแค่เรามาปะ อยากหาเธอได้กี่ พระมีวิตามี เด็กๆจบไม่ต่อกี่ขอแพ้ โบแค่เราเอามาฝาก อยากหาเธอแค่แด แก่ขอเธอจะแด แต่มาสีแค่รอลาลา ลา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  ลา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  ลูกโป่งเอาไม้มั่งตะกองควัน น้องไม้ น้องไม้ น้องไม้นี่น้องไม้ โบเอาแค่เราเอามาฝาก อยากหาเจอได้กี่มันปัญญาอ่อนเลยว่ามีวิตามี มาโตกี่ขอแพ้อู้อู้อู้อัมโบเอาแค่เราเอามาฝาก อยากหาเจอแค่แร แก่ขอเธอจะแด แต่มอสีแค่ รอลาลา ลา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  ลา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  นี่สเต็ปฝึกมาหลายวันแล้ว ทำได้ เอา เห็นไม่บอกว่าแกจบแล้วบ้าเออนะมอย ตีหวกโบงมาแล้วต้น รวยไรบอกมั่งเลยจบแล้วรวยไรน้องไม้ค่ะ เห็นเด้อ ลูกโป่งเสือไอ้มั่งแต่น้องไม้นี่ <laughs> น่ารักว่าเพื่อนต่างวง แม่ไม้ค่ะ ลูกสิบแปดเกิดเป็นโครกเหมือนพอมันซ้ำดังสิ <laughs> ห้างกุดเจ็ด
ปั่นปลื้ออะไรเปล่าเปล่า
ลูกโป่งระเบิด
โซ่อย่าเตียวว่านักเลงตา
ว่างนี่ก้อนไม่กะดีเด็กว่าลูกสะดอกโลแล้ว
ดอกปั่นปลื้อ
เก้าบาท ทำ
ทำไม่ได้
สะดอกโลเลยเดี๋ยวทำสิ
อ๋อถ้าดอกหลอเก้าบาทเนอะ
สะดอกรอบรึงแปโยกาบาน
ไม่มีเด็กไส้ปนันไม่มี
ไม่มีนะมันไม่ใช่เล่นเป็น
กับมีว่าวันนี้
การพนันเล่นไม่เป็นก็ไม่ดี
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี
แม่แรกห้ายี่สิบ
เออ
แม่โยตา
วันนี้แพ้กี่ตังค์ น่าเอ็นดูจัดเออทีนี้ก็เดี๋ยวทำบทกันนี่ทำได้กันทั้งปีนะ ทำได้ไหมว่าแถวนู้นอิโนราดาลูโล ได้กับโอเล่งครับเยี่ยม อุ้ยคืนนี้ไปดูปันปลื้อเล่งครับ มึงทำได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
โอ้ยนี่แฟนพอเอี่ยมเลย มึงเอามึงเอาไม่เอ้ยอุตส่าห์เอานมออกตั้งเอามือจุกเข้าไปให้เป็นนมดู
แต่ว่าอ้วมัน
พอเอี่ยมก็เลือกเกินไม่เอ้ยสาวสาวของลุยแม่ไม้ก็ยังไม่จีบไปจบกระเตยนู่ไปหนังคูอยู่ไปหนังคูอยู่ไกลตานี่เร็วแล้ว ไอ้เปรตนู่ป่านี่แต่ก็ไม่กลับข้าวตอนกลวย
น้ำท่วมเลยท่วมลุ่มมันตึงมันมันขึ้นมาหมดเลยอ่ะ
อ๋อน้ำท่วมลุ่ม
ลุ่มมาแล้ว
เอาตีโมงอะมอย ไอ้เปรตนั่นหนังพนันกูเลยพิษประเภทเลยแล้วนี่มันต้องตดแต่เดียว โอ้ทำตาเศร้าได้ทำไมเป็นปากทำตาหนุ่ยได้ทำไมเป็นปาก
ทำ
เจ้าทำปากไก่ไร
ปากกินแกงงู น้ำจุกพุงปลาปากดีไม่กิน
ปลากินต้มหัว เรื่องไง อาปัดเป็ด ต้มยำ ซี่โครง เครื่องในหัว ตับ
ปากน้ำตาปีสุราษฎร์นยับมาทำตรงนี้ที่ นยับมาทำตรงนี้ เออในปากน้ำตาปี สวยนะ
ใหญ่ใหญ่พอประมาณ
ยายพอประมาณมีอ้อยมีได้เขาว่าอ้อยเย้ย
ค่ะ
ปากน้ำนี่นะ
อ้าว
อ้อยเย้ยไข่แดงเขาว่า
ค่ะ
ซึ่งมันมีเอกลักษณ์เลยเขาว่าที่ปากน้ำนี่เขาจะต้องมีค่ายอ้อยทอดอ้อยเสียไปได้ปะเนี่ยทำเป็นไหม
เอาก็ไข่อ้อยนะ
ในค่ายอ้อยทอดเลยที่
ไข่อ้อยสักนิดลาวไข่อ้อยถอดนะคะ หอยทอด หอยทอดหอยทอดหอยทอด หอยทอดแล้วของเราขายดีแล้วมาลองดูสิหอยทอดหอยทอด
เหยียดแม่มใจได้เป้ลูกเศร้าราซี่ตัวตัว มึงอย่าร้อนนักแรงลูกเด้อเดี๋ยวใครตามไปข้อครัวใครรำโนราละลูก
ไอ้ยังเลวก็ลำได้ไหมเออ
เออปากน้ำมีเปลวเปล่ามันทำปากน้ำแค่น้อย ปากน้ำไม่ได้มึงอ่ะ
ต้นนายคนเรียบร้อยทำตาหน้าเกลียดมือ ไปจักรับ
อันนั้นปากน้ำ จะเป็นสั้นมันนันฟื้นมันนันนอน แต่ก็มันอายุมันนันนี่
เพ่ไม่ยิกออกที่
ก็ ก็ตามมาปากน้ำมึงจะอยู่ปานนั้นน่ะ
โอ้แต่ว่าอย่าง
ไม่เอ็นมึงเดี๋ยวเอาจะปันอยู่ปานนั้นจะอยู่ปานนั้นนอน เหตุผล
เรือกำลังข้าวมึง
เรือกับลัง อ๋อเรือนี่พี่นะข้าวต่างลังเลยปานนั้น เห็นมึงดันมาล่าปักเดียว โอ้ทำตาเศร้าเออทำไม่เป็นปากน้ำ ได้ละเมืองกันตัง ได้ทำเมืองกันตัง ทำว่ามีลาตัง ไอ้ริมานี่ริมตาริมตาปากน้ำเมืองกันตังมีลาตังไอ้เจ้าเอ้ยริมตา
เลตาปากน้ำเมื่อกันตังโอมีลาตังนาอยู่ริมทาระดงอือลาตาริมทาระดงมีลาตังอยู่ริมทาโอปากน้ำน้ำเมืองกันตังมีลาตังโนอยู่ริมทา
โอ้ทำตาเศร้าเออทำให้เป็นน้องแต้ว
ทำเป็นห้องแถว
มี เป็นแต้วจริงเลยนะ มี
วันทอง ห้องชื่อไว้ที่
เอ็ดกูตีปลัดไปอยู่กับคนหน้าโรงว่างเลยมึงนี่
ที่ไปกันเน่
ห้องแต้วนะ
เป็น
เป็นอะไรมึงอะ
เป็นพอจิตานะสงครา
อ๋อนักร้องใช่ไหม
รองนักรองนักรอง
อยู่ประจำห้องแต้วมึงนี่
ค่ะ
อ๋อรับเชิญมาไหว้ประจำเลย
รับเชิญมาไว้ประจำ
ค่ะก็เสียงตบมือต้อนรับน้องเบนพรจิตาที่ค่ะพบกันได้เลย
แจ๋วลุย
แห่มาเป็นกองทัพ เรารับประกันยี่ห้อ ไม่เกี่ยงไฮโซไฮโซ ไม่เกี่ยงโลโซโลโซ ไม่ต้องรีรอรีบติดต่อแจ๋ว กวาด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  งานบ้านเราเป็นผู้ชำนาญมาตรฐานและ ไอ เอส โอ เสื้อผ้าต่อให้กองโตโตให้เราสั่นวอพอโทษสบายหนึ่งวิล้างจานและเป็นสิบให้ทำทองหยิบไปด้วยก็ยังไหว แถมยังเป็นแชมป์ต้มไข่กวาดถ้วยมาไว้ที่บ้านเป็นแถว แห่มาเป็นกองทัพ เรารับประกันยี่ห้อ ไม่เกี่ยงไฮโซไฮโซ ไม่เกี่ยงโลโซโลโซ ไม่ต้องรีรอรีบติดต่อแจ๋ว พื้นบ้านท่านจะเป็นเงาเช้งบนเราเต็งน่าจะเจ๋งทุกวัน รถท่านก็จะขัดให้มันให้